สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมถาสถาพรเกื้อสกุลนะครับกับรายการเจาะประเด็นโลกเราเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลา 3 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปกับเรื่องราวข่าวสารสถานการณ์โลกที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเรายังคงเกาะติดต่อเนื่องนะครับกับสถานการณ์ในการสู่การยุติสงครามระหว่างทางด้านอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสและเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับปรากฏว่าเรื่องของการปล่อยตัวประกันนั้นก็ได้เริ่มต้นขึ้นนั่นก็คือว่าฮามาสปล่อยตัวประกันทั้งหมดที่มีชีวิตอยู่เนี่ยครับครบเป็นที่เรียบร้อยตัวประกันที่มีอยู่ในเวลานี้คุณผู้ชมครับก็มองว่าทั้งหมดเนี่ยประมาณ47คนด้วยกันนะครับซึ่งเป็นผู้ที่มีชีวิตอยู่เนี่ยทั้งสิ้น20คนแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วอีก27รายนะครับปรากฏว่าเมื่อวานนี้13ตุลาคม2568นะครับปรากฏว่าฮามาสนั้นก็ได้มีการส่งมอบตัวประกันโดยการส่งมอบตัวประกันนั้นแบ่งออกเป็น2ชุดนะครับคำประกาศของทางด้านกองทัพอิสราเอลนั้นประกาศนะครับว่าพวกเขาได้รับตัวประกันเนี่ยครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยมีการแบ่งออกเป็น2ชุดการส่งมอบนั้นเกิดขึ้นทางตอนใต้ของเมืองข่านยูนิสนะครับหลังจากที่มีการปล่อยตัวประกันแล้วก็นำไปตรวจนะครับร่างกายณจุดผ่านแดนหลังจากนั้นเนี่ยก็พาขึ้นรถตู้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับนำกลับสู่มาตุภูมินั่นก็คือกลับสู่ทางด้านอิสราเอลนั่นเองตัวประกันชุดแรก7คนที่มีการปล่อยตัวมาก่อนนะครับประกอบไปด้วยอีธานมอร์นะครับซีฟเบอร์แมนโอมรีมิรานนะครับกาลีเบอร์แมนแล้วก็มาธานแองเกรสแล้วก็อาลอนโอเฮลและคนที่7นั้นก็คือกาวกิลโบอาดาลานนะครับหลังจากนั้นครับอีก20คนก็ถูกปล่อยตัวตามมานะครับ20คนนั้นอยู่ในชุดที่2นะครับสำหรับตัวประกัน20คนที่มีการปล่อยตัวในชุดที่2ประกอบไปด้วยเอลกานาโบบอสนะครับเอวินาธานอโยเซฟอาฮิมโอฮานา เอฟยาธาเดวิดนะครับรอมรัสลาสกี้เซเกฟคานฟอนนิมรอสโคเฮนแม็กซิมเฮอร์คินอีธานฮอนมาธานซังเกาเคอร์บาคูเปอร์สไตน์เดวิดคันคูนิโอและก็เอเรียลคูนิโอนะครับดังนั้นตัวประกันทั้งหมดนั้นก็ได้ถูกส่งมอบให้กับกองทัพอิสราเอลเป็นที่เรียบร้อยไปดูบรรยากาศนะครับที่มีการส่งมอบตัวประกันโดยผ่านทางด้านกาชาดสากลครับ
Journey begins now for these hostages arriving at hospital.
การส่งมอบตัวประกันเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยหลังจากนั้นนะครับทางด้านฝั่งของอิสราเอลเองก็มีการปล่อยตัวนักโทษนะครับชาวปาเลสไตน์เนี่ยครับกว่า 1,986 คนนะครับกลับคืนให้กับทางด้านกลุ่มฮามาสด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งถูกจับกุมตัวควบคุมตัวเนี่ยในช่วงสงคราม2 ปีที่ผ่านมาในขณะที่ตัวประกันหลังจากที่มีการตรวจร่างกายเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมและภาพที่คุณผู้ชมเห็นคลิปที่คุณผู้ชมเห็นนั้นตัวประกันทั้งหมดนั้นถูกส่งผ่านรถตู้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ข้ามพรมแดนไปยังอิสราเอลในขณะที่บรรดาญาตินะครับที่รอรับตัวประกันรอรับเนี่ยครับพ่อแม่พี่น้องหรือว่าคนสนิทก็ตามเนี่ยครับก็ต่างดีใจหลั่งน้ำตาหลังจากที่พวกเขาถูกควบคุมตัวเป็นเวลา2 ปีครับนี่เป็นจุดเริ่มต้นนะครับของสถานการณ์สงครามระหว่างทางด้าน ฝั่งของอิสราเอลกับฮามาสที่จะนำพาไปสู่การยุติอย่างเป็นทางการนะครับแต่ว่าตรงนี้คงไม่เพียงพอแค่การส่งมอบตัวประกันแล้วก็แลกเปลี่ยนนักโทษนั้นคงยังไม่จบสิ้นนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญหลังจากนี้นั่นก็คือการที่จะต้องฟื้นฟูกาซาให้กลับมาให้ชาวปาเลสไตน์นั้นสามารถที่จะมีชีวิตอยู่หรือว่าอาศัยอยู่ได้จะเป็นอย่างไรซึ่งเรื่องนี้นะครับการเดินหน้าของโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐอเมริกานั้นก็กำลังดำเนินอยู่เมื่อวานนี้ตัวเขาก็เดินทางมาที่เทลอาวีฟและก็เดินทางไปที่อียิปต์เพื่อดำเนินการในแผนขั้นที่2รายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามกันในช่วงหน้าช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ครับ คุณผู้ชมครับในการส่งมอบตัวประกันนั้นก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับในขณะเดียวกันนั้นประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐเป็นผู้ที่เสนอข้อตกลงสันติภาพ 20 ข้อนะครับเมื่อวานนี้โดนัลด์ทรัมป์นั้นได้นั่งเครื่องบินประจำตำแหน่ง Air Force One นะครับมาลงที่สนามบินเบนกูเรียนของประเทศอิสราเอลนะครับแล้วก็ไปที่สภานะครับของอิสราเอลไปปาฐกถาไปพูดไปคุยนะครับแล้วก็ไปพูดถึงแนวทางในการที่จะดำเนินการเกี่ยวกับสถานการณ์ในครั้งนี้นะครับซึ่งได้รับการต้อนรับเนี่ยอย่างล้นหลามจากสมาชิกของสภารวมถึงทางด้านเบนจามินเนทันยาฮูนะครับผู้นำของอิสราเอลไอแซคเฮอร์ซ็อกประธานาธิบดีของอิสราเอลก็ให้การต้อนรับแล้วก็บอกว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นเป็นมิตรที่ดีตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาในการสนับสนุนอิสราเอลไม่ว่าในช่วงเวลาสงครามหรือว่าในช่วงปกติโดนัลด์ทรัมป์เองนั้นเนี่ยครับได้มีการร้องขอนะครับว่าให้มีการอภัยโทษกับทางด้านเบนจามินเนทันยาฮูในข้อหาคดีทุจริตคอร์รัปชันที่กำลังอยู่ในการพิจารณาคดีนะครับก็ดูเหมือนว่าไอแซคเฮอร์ซ็อกนั้นซึ่งเป็นทางด้านประธานาธิบดีของอิสราเอลจะยอมรับในข้อเสนอของโดนัลด์ทรัมป์อีกด้วยนะครับซึ่งรัฐธรรมนูญของอิสราเอลนั้นอนุญาตนะครับให้ประธานาธิบดีสามารถให้อภัยโทษกับทางด้านผู้ที่ตกอยู่ในคดีได้นะครับแม้ว่าจะอยู่ในช่วงเวลาที่กำลังดำเนินคดีตามกระบวนการยุติธรรมก็ตามไปดูบางช่วงบางตอนนะครับที่โดนัลด์ทรัมป์นั้นได้ให้อยู่ในสภาของทางด้านอิสราเอลแล้วก็ได้รับการต้อนรับรวมถึงช่วงเวลาที่โดนัลด์ทรัมป์นั้นได้แถลงต่อสภาของอิสราเอลครับ
Mr. President, Amir Ohana, Speaker of the Knesset. Yes. My partner, Alon. Alon. Now here. Amen to that.
Yep. We'll be here and then everyone should fall back.
Daniel, you okay? I'm perfect. I'm good.
Yes, sir.
Amen to that, Mr. President.
As Prime Minister of Israel, I extend my hand to hold those who seek peace with us. No one wants peace more than the people of Israel. Israel will always remain vigilant in defending itself.
It would be great if we could make a peace deal with them, and I think that's big. Would you be happy with that? Wouldn't it be nice, I think? Because I think they want to. I think they're <laughs> tired. And to Iran, and as you know, this is not said out of weakness. <laughs> There's no weakness. But I'm going to say this, that we are ready when you are, and it will be the best decision that Iran has ever made. And it's going to happen. It's going to happen. It should now be clear to everyone throughout the region that decades of fomenting terrorism and extremism, jihadism and anti-Semitism have not worked. They haven't worked. They've been a disaster.
หลังจากเสร็จสิ้นที่สภาของอิสราเอลแล้วครับโดนัลด์ทรัมป์นั้นก็นั่งเครื่องบินประจำตำแหน่งของตัวเองไปที่อียิปต์ต่อนะครับไปทำไมที่อียิปต์ที่อียิปต์นั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้มีการจัดการประชุมนะครับบรรดาชาติผู้นำโดยเฉพาะชาติผู้นำในอาหรับนะครับเพื่อที่จะลงนามข้อตกลงในการยุติสงครามอย่างเป็นทางการระหว่างทางด้านอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสและก็ฟื้นฟูทางด้านฝั่งของปาเลสไตน์ให้กลับมาเป็นที่อยู่อาศัยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งการลงนามในครั้งนี้ทรัมป์ก็ได้เจอกับทางด้านอัลซีซีซึ่งเป็นผู้นำของอียิปต์แล้วก็บอกนะครับว่าอียิปต์นั้นมีส่วนสำคัญในกระบวนการที่เจรจากับฮามาสจนทำให้ฮามาสนั้นเนี่ยครับยอมที่จะยุติสงครามในครั้งนี้แต่ว่ากระบวนการขั้นต่อไปนั้นก็คือว่าจะทำอย่างไรให้ฮามาสนั้นวางอาวุธรวมถึงการที่จะฟื้นฟูกาซาให้กลับมาเป็นที่อยู่อาศัย แล้วก็ทำให้ประชาชนคนปาเลสไตน์นั้นกลับเข้ามามีชีวิตตามปกติได้อีกครั้งหนึ่งการลงนามในครั้งนี้โดนัลด์ทรัมป์นั้นก็ประกาศนะครับว่านี่เป็นการสิ้นสุดสงครามอย่างเป็นทางการระหว่างทางด้านอิสราเอลกับฮามาสครับ ความพยายามของโดนัลด์ทรัมป์นะครับในการที่จะยุติสงครามที่ลากเวลายาวนานมากว่า 2 ปีนั้นก็จบลงนะครับแต่ว่าหลังจากนี้ก็คงจะต้องรอดูต่อไปว่ากระบวนการในการฟื้นฟูฉนวนกาซานั้นเนี่ยครับจะทำได้ดีมากน้อยขนาดไหนในขณะที่ฮามาสตอนนี้ที่ยังไม่ยอมวางอาวุธนั้นจะมีการเจรจากับชาติผู้แทนไม่ว่าจะเป็นอียิปต์สหรัฐอเมริกากาตาร์รวมถึงทูเคียแล้วผลจะออกมาอย่างไรก็คงจะต้องตามกันต่อไปแต่ว่าวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวข่าวสารต่างประเทศแบบนี้ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลา 3 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปวันนี้ผมและทีมงานลาเพียงแค่นี้สวัสดีครับ